วันนี้นำเสนอเมนูคั่วกลิ้งแพลนต์เบสค่ะ ทานกับผักสดเยอะๆ รับประกันความอร่อยอย่างแรงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแตงก็มาชวนทำอาหารแพลนต์เบส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้จะเป็นเมนูอาหารปักษ์ใต้นะคะ จะเป็น แพลนต์เบสคั่วกลิ้ง แต่ว่าวันนี้จะใช้วัตถุดิบหลักสองอย่างคือเห็ดชิเมจิแล้วก็ เทมเป้ วันนี้เราใช้เทมเป้ถั่วรวมค่ะ ก็เรามาเริ่มต้น ทำเครื่องแกงกันก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือสูตรเครื่องแกงของป้าแตงนะคะ หั่นซอยให้เรียบร้อยเพื่อที่จะตำง่าย เอ่อ วิธีทำ ตำเครื่องแกงคั่วกลิ้ง เราจะไม่ตำละเอียดนะ เรา เราจะไม่ตำละเอียดเหมือนเครื่องแกงที่จะเอาใช้ แกง ทั่วๆไป เราจะตำแบบหยาบๆ จะหนัก สมุนไพร สูตรแพลนต์เบสอันนี้จะเป็นแนวอาหารไทยนะคะ พวกนี้ต้านอักเสบ มีฤทธิ์ต้านอักเสบทั้งนั้นเลย มีรสเผ็ดร้อนนะคะ ตะไคร้ หัวหอมแดง กระเทียม แล้วก็ต้านอักเสบดีที่สุดเลยก็คือขมิ้น ขมิ้นชัน ข่า พริกไทย ป้าแตงใช้พริกไทยดำด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีพริกไทยดำ พริกไทยขาวได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือพริกแห้ง อันนี้แช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ให้เรียบร้อย เวลาตำจะได้นิ่มๆ ได้ตำง่ายๆ มาตำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ วิธีตำเครื่องก็คือ ป้าแตงจะใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ อันนี้ใช้ดอกเกลือนะ ตำละเอียด แล้วก็ ถัดมา ตำของที่ มันแหลกยากๆก่อนนะคะ นี่เลย ตะไคร้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปพริกจ้า แช่น้ำเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ พริกตำแค่พอเล่นใบนะ ไม่ได้เอาละเอียด เห็นไหมคะ ยังมีความหยาบอยู่นะ ยังมีความเป็นใบๆอยู่ แต่ว่าแหลกแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นละเอียดนะ ต่อไปก็ใส่พริกไทยค่ะ ให้ละเอียดก็ใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยข่าเนาะ ต่อไปขมิ้นค่ะ ค่ะ ขมิ้นละเอียดแล้วนะ ใส่ลงไปเลยคราวนี้ ของที่ จะ ตำลงไปสุดท้ายก็คือกระเทียมและหัวหอมนะ เพราะมันจะทำให้แฉะ เนี่ยค่ะ ตำให้แหลกประมาณนี้ก็พอเนาะ ไม่ใช่ว่าละเอียดนะคะ เนี่ย นี่ ให้เป็นชิ้นๆชิ้นๆอยู่บ้าง ตำหยาบๆพอ จ้ะ คราวนี้ถึงเวลามาผัดแล้วนะ แพลนต์เบส ทานยังไงไม่ให้อ้วน ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ใช้น้ำเปล่า ลงเลยค่ะ เครื่องแกงค่ะ น้ำล้างครกใส่ไปด้วยค่ะ กะปิมาให้ด้วย เปิดไฟแรงๆเลยนะ เวลาผัดเครื่องแกงเปิดไฟแรงๆเลย แล้วใส่กะปิตอนไหน เมื่อกี้ตอนตำยังไม่ใส่ ใส่ตอนนี้เลยจ้า กะปิเจนะคะ ใส่ไปนิดเดียวพอ ประมาณหนึ่งช้อนชาก็พอ ไป เมื่อกี้ความแฉะจะเริ่มลดลงแล้วนะ ความแฉะจะลดลง ต้องผัดให้แห้งก่อน เพราะเดี๋ยวเราใส่เทมเป้แล้วก็ใส่ เห็ด น้ำมันจะออกนะ ต้องให้แห้งอีกนิดนึงค่ะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ พอแห้งประมาณนี้นะคะ ใส่เทมเป้ เห็ดค่ะ ผัดค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำแห้งเกินไปเราเติมน้ำได้ คั่วกลิ้งอันนี้จะเน้นแบบผัดแห้งๆนะคะ ไม่ใช่ผัดน้ำแฉะๆนะ เต็มที่ก็เดี๋ยวจะเป็นน้ำประมาณคลุกคลิกคลุกคลิก อ่า เห็นไหม มันจะไม่แฉะนะ เห็นไหม แล้วเครื่องก็จะไปเคลือบตัวเทมเป้ เคลือบเห็ดที่เราหั่นลงไปเห็นไหมคะ ป้าแตงถึงไม่สับนะ ไม่สับ เวลาเราเคี้ยวเราก็จะได้รสชาติ ที่เราปรุงลงไปด้วย คำเลยเห็นไหมคะ เห็นไหม น่าทาน ผัดต่ออีกสักนิดค่ะ ตาของ พริกไทยอ่อนค่ะ นี่ป้าแตงยีๆลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ใส่ไปด้วย ใส่ไปเลย ค่ะ เนี่ย คั่วกลิ้ง ที่มาของคำว่าคั่วกลิ้งคือคั่ว อย่างนี้เลยนะจ๊ะ คั่วให้แห้ง แห้งแล้วเติมน้ำนิดนึง แล้วก็คั่วใหม่ นะคะ เมื่อกี้เติมน้ำไปแล้วนะ นะคะ แห้งประมาณนี้นะ แล้วก็โรยใบมะกรูดลงไปได้เลยจ้า ชอบมากชอบน้อย คนนิดๆแล้วก็ตักขึ้นเลยจ้ะ